สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic แล้วก็การเกิดคลื่นนะครับ simple harmonic เราจบกันไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีเนื้อหาที่จะเชื่อมโยงกันจากเครื่องของ simple harmonic มาจนถึงในเรื่องของคลื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาในส่วนนั้นเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของค่าความถี่ตัวหนึ่งที่เขาพูดถึงกันเยอะและทุกคนทุกอย่างในโลกใบนี้มีเป็นคุณลักษณะประจำตัวมันอยู่แล้วนะครับ เราจะเรียกตัวนี้ว่าเป็นค่าความถี่ธรรมชาติ ค่าความถี่ธรรมชาติคืออะไร นิยามของมันเลยคือหนึ่งมันเป็นสมบัติเฉพาะตัวนะครับ โดยที่เมื่อเราได้ให้พลังงานกับมันเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดการสั่นขึ้นในความถี่ของตัวมันเอง พูดง่ายๆก็คือความถี่ธรรมชาตินะครับ สรุปเป็น point ก็คือหนึ่งมันคือค่าเฉพาะเป็น specific เฉพาะตัวเลยนะครับ ก็คือเป็นค่าเฉพาะตัวของสสารใดๆ สอง มันจะสั่นด้วยตัวมันเองนะครับ เมื่อรับแรงภายนอกมากระทำลักษณะนี้แหละนะครับ มันจะทำให้เกิดการสั่น ขอยกตัวอย่างตามคลิปนะครับ เดี๋ยวคุณจะเปิดคลิปให้ดูนะครับ
คลิปนี้จะเป็นคลิปตัวอย่างของการกิจกรรมความถี่ธรรมชาตินะครับ จะเห็นว่าเราจะมีลูกตุ้มอยู่สองขนาดก็คือเป็นขนาดเล็กหกลูก แล้วก็มีขนาดใหญ่หนึ่งลูกนะครับ ในส่วนวิธีการทำนี่ก็คือเขาจะวางลูกตุ้มให้อยู่ในขนาดที่ตำแหน่งที่แตกต่างกันนะครับ โดยจะมีสองลูกเล็กเนี่ยอยู่ในระนาบเดียวกันกับลูกตุ้มใหญ่และที่เหลือก็จะอยู่ในความยาวที่แตกต่างกัน เราจะทำการดึงแกว่งลูกตุ้มใหญ่นะครับ แล้วจากนั้นสังเกตการสั่น นักเรียนจะเห็นได้ว่าเราสั่นแค่ลูกเดียวนะครับ เราดึงแค่ลูกเดียวแต่ว่ามันมีการสั่นที่เกิดขึ้นกับลูกตุ้มลูกอื่นๆด้วยนะครับ ถ้าเห็นจากในคลิปเลยเนี่ย จะเห็นว่าบางลูกเนี่ยจะค่อยๆสั่นแรงขึ้น บางบางลูกก็จะค่อยๆสั่นนะครับ
จากการสั่นด้วยความถี่ธรรมชาติเมื่อครู่นี้นะครับ มันจะเป็นตัวที่ส่งผลกันมาถึงคำคำหนึ่งนั่นก็คือการเกิด resonance นะครับ การเกิด resonance ตัวนี้ภาษาไทยเรียกว่าการสั่นพ้องนะครับ การสั่นพ้องหรือ resonance เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะหนึ่งก็คือเป็นการสั่นที่รุนแรงที่สุดนะครับ เป็นการสั่นที่แรงที่สุด แต่การสั่นที่แรงที่สุดนี้มันต้องเกิดภายใต้เงื่อนไขที่ว่ามันจะต้องสั่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สั่นมาก่อน แล้วทีนี้เนี่ยการสั่นมาก่อนเนี่ยนะครับ มันได้รับแรงเพิ่มได้รับพลังงานใช้คำนี้จะตรงกว่า ใช้ได้รับพลังงานเพิ่ม ซึ่งพลังงานเพิ่มตัวนี้เนี่ยมันทำให้เกิดการสั่นนะครับ การสั่นในที่นี้ก็คือว่าเดิมเนี่ย มันสั่นอยู่ละ มันสั่นแกว่งไปได้ สมมติว่าเราแขวนลูกตุ้มไว้ใช่ไหมครับ แล้วเราทำการแกว่ง มันก็แกว่งไปแกว่งมาด้วยความถี่ค่าหนึ่งอยู่แล้ว และคราวนี้เนี่ยเรามีการให้พลังงานจากภายนอกนะครับ ให้พลังงานจากภายนอกเนี่ย ไอ้ลูกตุ้มตัวนี้เนี่ยจากเดิมที่มันควรจะสั่นถึงแค่ตำแหน่ง A มันสามารถสั่นออกมาได้กว้างจนถึงจุด B เลยนะครับ ก็คือมันมันสามารถแหกระยะที่มันมาได้ไกลที่สุดออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสั่นพ้องเนี่ยมันจะเกิดการสั่นที่รุนแรงที่สุดโดยเงื่อนไขของการสั่นก็คือมันต้องมีการสั่นมาก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยมันมันสั่นแล้วมันได้รับพลังงานเพิ่ม ซึ่งพลังงานเพิ่มนี้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดการสั่นที่ตรงกับค่าความถี่ธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมมันมีความเกี่ยวเนื่องกันแล้วนะ ตรงกับค่า F ธรรมชาติของเรานะครับ ผลที่เกิดขึ้นคืออะไร ผลที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้เกิดการสั่นที่รุนแรงมากจนกระทั่งมันส่งผลกระทบทั้งดีและไม่ดีนะครับ ตัวอย่างที่เป็นสิ่งที่เป็น case study ที่พูดถึง natural frequency กับตัว resonance ได้ดีที่สุดก็คือตัวสะพานแขวนทาโคม่านะครับ ตามรูปตัวนี้เลยเนาะ อันนี้นะครับก็จะมีคลิปอีกตัวหนึ่งที่ครูจะอธิบายในคลิปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตัวอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นได้บ่อยก็คือเช่นอะไรบ้าง เช่นเวลามันมีรถที่เปิดเสียงดังๆ รถแห่ รถหมอลำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันวิ่งผ่านบ้านเราแล้วคราวนี้หน้าต่างมันสั่น หรือว่าเพดานมันสั่น ถ้าเธอเคยได้ยินนะ มันจะมีกรณีที่แบบว่าสั่นแรงๆ สั่นไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บหน้าต่างแตกเองโดยโดยโดยที่ไม่เราไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลยนะครับ เจอวัตถุเจอเสียงดังเนาะเขียนเป็นเคสแบบนี้กัน วัตถุเจอเสียงดัง เจอเสียงดังๆ แล้วกลายเป็นว่ามันสั่นด้วยตัวเอง เหมือนอย่างเช่นถ้าบ้านใครเป็นฝ้าเป็นฝ้าแบบแขวนธรรมดาเนี่ยรถรถแห่ผ่านเสียงดังๆผ่านก็จะรู้สึกหน้าต่างสั่นไม่พอหลังคาบ้านสั่นด้วยนะครับ อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือในกรณีที่นักฟุตบอลเนี่ยเวลาเธอเห็นเขานั่งเตะฟรีคิกใช่ไหมก็คือเวลาคนจะเตะฟรีคิกตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีคนตั้งกำแพงอยู่มันจะต้องมีคนตั้งตั้งตั้งรับไว้อยู่อ่ะวิเกียเขียนไว้สามคนพอเธอจะเห็นว่านอกจากการที่เขาจะกุมกล่องดวงใจของเขาแล้วเนี่ยมีบางคนที่ยกมือมาปิดหน้าอกไว้เขาไม่ได้กลัวว่าหน้าอกเขาจะช้ำหรือว่าอะไรนะครับก็คือในกรณีที่เธอเตะลูกบอลใส่แล้วเผอิญว่าลูกบอลตัวนี้วิ่งไปอัดใส่หน้าอก ของ ทีมฝ่ายตรงข้ามแล้วเผอิญว่าลูกบอลที่เธอเตะเนี่ยมันแรงพอที่จะทำให้ หน้าอกของ คู่ต่อสู้เนี่ย มีการสั่นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการสั่นเธออย่าลืมนะครับที่หน้าอกเนี่ยมันมีหัวใจอยู่ หัวใจของเราเนี่ยมันจะมีจังหวะการเต้นสั่นไปสั่นมาของมันและอย่าลืมว่าทุกอย่างมีความถี่ธรรมชาติในเมื่อมันมีความถี่ธรรมชาติเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเธอเทคพลังงานเข้าไป แล้วเผอิญพลังงานนั้นตรงกับความถี่ธรรมชาติของหัวใจเธอเองนั่นไงหัวใจเธอจะอยู่เฉยๆก็จะพีคขึ้นมาเต้นแรงขึ้นมาไม่ใช่เจอหน้าคนที่ชอบหรือว่าไปโกรธใครแล้วหัวใจเต้นแรงไม่ใช่นะครับก็คือจังหวะการเต้นของหัวใจเธอเนี่ยมันแดมไปแบบ สมมุติว่ามันเป็นจังหวะขึ้นลงอย่างนี้เนาะแล้วคราวนี้เนี่ยจังหวะที่เธอโดนอัดเนี่ยมันพีคขึ้นไปแบบเนี้ยนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจมันรับ รับแรงสั่นสะเทือนไม่ได้ จังหวะตรงนี้แหละนะครับมันจะทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน พูดง่ายๆว่าหัวใจวายนั่นแหละนะครับหัวใจวายเฉียบพลัน เนาะ อันนี้เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็น case study ตัวอย่างหนึ่งที่เราจะเจอได้บ่อยในเรื่องของการกีฬา เวลาที่เขาตีกันหรือว่าเวลาที่แบบ เหมือนกรณีที่มันมีข่าวที่มีการอัดรุ่นน้องแล้วคราวนี้เนี่ยเตะใส่หน้าอกแล้วรุ่นน้องวูบลงไปเนี่ยอันนี้ก็กรณีเดียวกันนะครับก็คือ หน้าอกหัวใจของเด็กคนนั้นเนี่ยเขาสั่นอยู่แล้วเจอแรงที่จากภายนอกรับเข้ามาแล้วแรงนั้นทำให้หัวใจสั่น ตรงกับความถี่ธรรมชาติพอดีหัวใจเขาพีคขึ้นไปแล้วคราวนี้ มันมันน็อกหัวใจมันน็อกนะครับก็เลยกลายเป็นหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะครับกรณีตัวอย่างนี้ก็คือเป็นตัวสอนที่เรารู้ว่าเราควรจะป้องกันตัวเองนะครับไม่ให้มีอะไรมากระทบกระเทือน ไม่ว่าจะเป็นสมองหรือเป็นหัวใจหรือเป็นอะไรก็ช่างนะครับถ้ามันสั่นแรงมากเกินไปบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่สามารถกลับคืนมาได้เนาะ โอเคนะครับในกรณีหน้านี้นะครับจะเป็นคลิปการสั่นพ้องนะครับ
สะพานทาโคมาเป็นนาฬิกาปลุกสำหรับนักออกแบบสะพานแขวน ในความบอบบางของสะพานพวกเขาประเมินแรงลมต่ำไป ปริศนาอยู่ที่ความจริงที่ว่าทาโคมาถูกออกแบบให้รับแรงลม หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ความเร็วลมในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นั้นอยู่ที่ สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้น กุญแจไขปริศนาอยู่ที่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าความถี่ทางธรรมชาติ
ความถี่ธรรมชาติก็คือ บางสิ่งที่บางคนที่ชอบดนตรีจะคุ้นเคยมาก มันคือโน้ตดนตรี ที่ธรรมชาติได้สร้างขึ้น ถ้าคุณเป็นสายกีตาร์แล้วสาววาลินคุณจะได้ยิน โน้ตดนตรีที่มีความถี่เฉพาะตัว และสะพานก็เช่นเดียวกัน
มีโครงสร้างสามแบบที่นี่ พวกมันมีความถี่ธรรมชาติที่ต่างกัน ความถี่ธรรมชาติคือความถี่ที่มันสั่น ถ้าคุณดีดมัน เราก็จะได้ความถี่ธรรมชาติช้าๆตรงนี้ เราจะได้แบบเร็วๆอีก แล้วก็แบบกลางๆด้วย
ในการทดสอบความถี่ธรรมชาติของช่องแคบทาโคมาไม่ต่างจากอันที่ช้า เมื่อลมพัดสะพานมันสร้างลมหมุนหลายลูกเรียกว่าลมวน ปัญหาเกิดตอนนั้นเองและลมวนพวกนี้มีความถี่ธรรมชาติแบบเดียวกับสะพานเรียกว่าการสั่นสะเทือนร่วม
ถ้าผมเริ่มเขย่าที่จุดรับแรงของสะพานทั้งสามนี้ถ้าทำช้าๆก็จะเกิดการเคลื่อนไหวเล็กน้อย ที่ความถี่ธรรมชาติของอันที่ช้าๆใหญ่ๆนี่เห็นได้ชัดว่ามันจะเริ่มตอบสนองไม่เกิดการขยายความถี่เลยแต่ถ้าผมทำที่ความเร็วกลางๆเจ้าอันกลางนี่ก็จะสั่นอย่างแรงและอีกสองตัวก็จะหยุด และถ้าผมทำอย่างเร็วเลยเจ้าอันเล็ก มันก็จะสั่นอย่างแรงและอีกสองตัวจะหยุด
เช้าวันนั้นลมวนก่อให้เกิดการไหวตัวของสะพานที่ความถี่ธรรมชาติเพียงแต่รอเวลาเท่านั้นก่อนที่การสั่นสะเทือนร่วมจะทำให้สะพานถล่ม ทาโคมาทำให้วิศวกรสะพานกลัวมากตอนนั้นเองลมกลายเป็นศัตรูสำคัญไปแล้ว
อ่ะ อันนี้จะเป็นการทดลองเสมือนจริงนะครับ ไอ้ตัวการสั่นพ้องเนี่ย ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือว่าเราจะมีสปริงเนี่ย เจ็ดตัว สปริงจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัว ซึ่งเจ็ดตัวนี้จะมีค่าคงที่สปริงต่างกันนะครับ มีค่าคงที่เจ็ดค่า ซึ่งค่าคงที่เจ็ดค่าตัวนี้ครูเรียงลำดับตั้งแต่ตัวอ่อน ไปยันตัวที่มันแข็งที่สุดนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยคือเราติดไว้ในแท่น แท่นที่ทำให้เกิดการสั่น ขึ้นลงได้เหมือนเหมือนกัน ก็คือพูดง่ายๆก็คือให้พลังงานเท่ากัน เป็นแท่นเดียวกัน แท่นที่ให้พลังงานเท่ากัน แล้วไงต่อ ในกรณีที่แท่นนี้มันให้พลังงานเท่ากันนะครับ มันก็หมายถึงว่ามันจะส่งผลต่อการสั่นของแต่ละวัตถุ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่างกัน วัตถุตัวนี้เนี่ยวางไว้ด้วยตัว มวล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ และคราวนี้เนี่ยเราลองปรับความถี่ตรงนี้ดู การปรับความถี่ตรงนี้เนี่ยเธอจะเห็นได้ว่าเมื่อเราปรับความถี่ไปค่าหนึ่ง สปริงตัวอื่นอาจจะไม่สั่นหรืออาจจะแค่เริ่มสั่น แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่สั่นเกินหน้าเกินตาในกรณีนี้ เป็นในกรณีนี้นะครับครูแคปมาในส่วนของตัวที่สาม ซึ่งตัวที่สามตัวนี้เนี่ยมันไป สั่นพ้องกับความถี่ค่าหนึ่งของมันนั่นก็คือความถี่ที่ครูปรับได้คือสองเฮิรตซ์ ถ้าครูปรับมากกว่านี้เนี่ย ตัวนี้ จะไม่สั่นแรงที่สุด จะสั่นในลักษณะที่เหมือนกับตัวอื่นๆ ก็คือเป็นลักษณะค่อยๆสั่นขึ้นสั่นลง ถ้าในถ้าถ้ามันเป็นคลิปเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ลูก มันจะสั่นแค่เนี้ย มันจะสั่นอยู่ในระดับสูงแค่เนี้ย แต่ว่าอีตัวที่สามเนี่ยมันพีคขึ้นมาสูงกว่าเพื่อนเลย แต่ถ้าครูปรับตัวนี้เพิ่มสมมติว่าเป็น สองจุดหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเริ่มน้อยลง จนกระทั่งมันสั่นพร้อมๆกันกับตัวอื่น และถ้าปรับความถี่ขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเป็นโอกาสเป็นไปได้ว่าตัวที่สี่จะมีจังหวะแดมสูงขึ้นมาเหมือนกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของความถี่ธรรมชาติเนาะ จบไปนะครับ คราวนี้เราจะมาขึ้นหัวข้อใหม่เลยก็คือในเรื่องของ wave หรือว่าแปลว่าคลื่นนะครับ ตัวคลื่นตัวนี้เนี่ยนะครับ ครูจะอธิบายให้มันเห็นเป็นภาพชัดเจนก็คือว่ามันเอานิยามก่อนเนาะ มันก็คือการ การส่งพลังงาน ระหว่างอนุภาค แล้วมันส่งพลังงานแล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะครับ มันเป็นการส่งพลังงานระหว่างอนุภาคโดยที่ โดยนะครับ โดยที่ วัตถุทั้งชิ้นเนี่ย มีบางส่วนที่ถูกรบกวน การที่มันถูก มีบางส่วนถูกรบกวนนะครับ มันก็จะถูกได้รับพลังงานแค่จุดเดียวใช่ไหม แต่การรับพลังงานจุดเดียวของมันเนี่ย มันส่งต่อพลังงานไปยังอนุภาคข้างเคียงด้วยนะครับ โดยที่วัตถุมีบางส่วนถูกรบกวน และ อนุภาคจุดนั้น อนุภาคบริเวณนั้นเนี่ย มันมีการ บริเวณนั้นเนาะตกไป มีการส่งพลังงานไปยังตัวข้างเคียง ส่งต่อนะครับ ส่งต่อ energy ตัวนี้ไปยังตัว ใกล้ๆนะครับ อันนี้แหละ นะครับ มันจะเป็นตัวที่ บอกให้รู้ว่าคลื่นมันเกิดได้ยังไง ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะครับ อย่างเช่นว่าเราขยายอนุภาคให้มันเป็น โมเลกุล โมเลกุลของสารแต่ละชนิดมันก็จะมีการวางเรียงตัวที่แตกต่างกันตามธรรมชาติของมัน และถ้าเราเรียนเรื่องพันธะเคมีไปเราจะรู้ว่ามันจะมีแขนที่จับ กันอยู่ จะชิดจะห่างก็ขึ้นอยู่กับแรงระหว่างพันธะนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้มันห่างกันพอควรเนาะ ครูเทคพลังงานให้ก็คืออาจจะไปสะบัดมันหรือว่าอาจจะตีมันที่ส่วนนี้นะครับ ไอ้วัตถุก้อนนี้เนี่ยมันจะมีการสั่น มันจะมีการไปตามแนวแรงของครู แต่เธออย่าลืมว่ามันจะคล้ายกับกรณีของ การแกว่งของเพนดูลัมกับการยืดหดของสปริง คืออะไรครับ คือมันมีการกลับสู่จุดเดิมของมัน เห็นไหม มันจะเริ่มสอดคล้องกับ simple harmonic แล้ว เดิมทีเนี่ยจุดเดิมของมันอยู่ตรงไหน เราจะเรียกตรงนั้นว่าเป็นจุดสมดุล เพราะว่ามันไม่มีแรงอะไรมากระทำกับมัน แต่พอมีแรงมากระทำเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ลงมาด้านล่าง ในกรณีที่มันเคลื่อนที่ลงมาด้านล่างเสร็จปุ๊บนะครับ ตัดเป็นภาพต่อมา มันจะเคลื่อนที่ออกจากแนวตำแหน่งเดิมลงมาข้างล่างแบบนี้ แล้วทีนี้เนี่ยทำไมมันไม่ไปแล้วไปรับไม่กลับย้อนมาเพราะว่าอะไร มันมีแขนครับ มันมีแขนที่ถูกดึงโดยเพื่อนข้างๆไว้ มันเลยไม่สามารถที่จะไปต่อได้อีก ดังนั้นเนี่ยอนุภาคตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็เลยไปได้ไกลที่สุดค่าหนึ่ง แล้วแขนของเพื่อนมันเนี่ยดึงกลับดึงมันกลับขึ้นมานะครับ ที่ตำแหน่งเดิม แต่ว่าการกลับมาที่ตำแหน่งเดิมของมันเนี่ย มันยังคงเหลือพลังงานค้างไว้อยู่ และพลังงานค้างตัวนี้เนี่ย สมมุติว่าพลังงานมานี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม พอมันลงมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ย พลังงานมันถูกถ่ายทอดให้เพื่อนด้านล่างละ ตอนนี้มี แปดสิบ ตอนนี้ไปละ ยี่สิบ เหมือนไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวขาวตัวเนี้ย ดึงอีตัวแดงเนี้ยขึ้นมา ทำนองเดียวกันอีตัวแดงนี้ก็จะไปฉุดอีตัวขาวนี้ลงมาเช่นเดียวกัน กลายเป็นว่าอะไรครับ กลายเป็นว่าอีตัวแดงเนี้ยวิ่งขึ้นมาอยู่ในระดับสมบูรณ์เหมือนเดิม แต่อีตัวขาวเนี่ยเริ่มตกลงไปด้านล่างแล้ว แล้วมันก็จะไปฉุดเอาตัวด้านข้างของ ของ ของตัวมันเองตัวที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอมันแดมขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดปุ๊บ อีตัวนี้นะครับมันก็จะลงมาจนถึงจุดล่างสุด ต่างคนต่างฉุดกันตัวหนึ่งฉุดตัวแดงฉุดตัวขาวขึ้นตัวขาวฉุดตัวแดงลง มันก็เลยทำให้เกิดลักษณะเป็นการอนุภาคนะครับ มันมีการสั่นเคลื่อนที่ซ้ำรอยเดิม การที่อนุภาคเคลื่อนที่ซ้ำรอยเดิมเนี่ยแปลว่าอะไร มันแปลว่ามันก็ต้องใช้การเคลื่อนที่แบบ simple harmonic มาอธิบายได้ มันคือการสั่นครับ มันคือการสั่นและการสั่นตัวนี้เนี่ยมันใช้ฟังก์ชันของตรีโกณมิติเข้ามาอธิบายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องเรียน simple harmonic ไปก่อนนะครับ ฟังก์ชันตรีโกณมิติเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ อันนี้แหละเป็นที่มาของการเกิดคลื่นนะครับ และลักษณะเด่นของมันก็คือมันจะไม่อยู่ที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งถาวร พูดได้ง่ายก็คือมันจะต้องกลับไปสู่จุดสมดุล อ่ะ อ่ะ อยู่ตรงนี้มีแล้วนะครับ มันจะต้องกลับไปสู่จุดสมดุลของมันนะครับ ก็คือเธอจะเห็นว่าเวลาเธอไปอาบน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย บ้านใครมีอ่างน้ำหรือว่ามีถังน้ำเก็บไว้อยู่เนี่ย เธอเอาขันน้ำโจ้นลงไปเนี่ย น้ำจากเดิมที่นิ่งอยู่มันจะมีการกระเพื่อมนะครับ น้ำที่กระเพื่อมตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้กระเพื่อมแบบแรงอย่างนี้ตลอดทั้งคืน ไม่อย่างนั้นมีหลอนแน่นะครับ มันจะค่อยๆกระเพื่อมกระเพื่อมไปเรื่อย น้อยลง น้อยลง น้อยลงจนกลายเป็น ระนาบน้ำธรรมดานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ แสดงว่าการสั่นของมันเนี่ยมันก็พยายามที่จะวิ่งกลับเข้าหาตำแหน่งเดิมของมันก็คือจุดสมดุลนั่นเองนะครับ สรุปนิยามของคลื่น คลื่นก็คือเป็นการส่งต่อพลังงานระหว่างอนุภาค โดยที่มันถูกส่งรบกวนแค่บางส่วนเท่านั้น อนุภาคบริเวณนั้นนะครับ มีการส่งต่ออนุภาคไปยังตัวข้างเคียง แล้วอนุภาคตัวข้างเคียงนี้เนี่ยมันก็จะทำการรับพลังงานจากตัวแรกมา แล้วทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีแขนที่ติดกันอยู่ มันเลยทำให้วัตไออนุภาคตัวเนี้ยไม่ไม่หลุดออกจากวัตถุนั้นเลยนะครับ มันจะมีแค่ลักษณะของการสั่นออกจากแนวเดิม ตำแหน่งเดิมที่มันวางตัวไว้ แล้วมันก็ถูกเพื่อนข้างๆมันเนี่ยดึงแขนไว้ในทำนองเดียวกันมันก็ดึงเพื่อนมันลงไปด้วย มันก็เลยทำให้เราเห็นลักษณะเป็นแบบนี้ ตอนแรกไอ้นี่ลงมา ไอ้ขาวนี่ก็ค่อยๆลงมา ไอ้ตัวขาวตัวที่สามก็ค่อยๆลงมา ไอ้ตัวนี้ก็เริ่มลงมา มันจะเป็นลักษณะเป็นลูกคลื่นแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะที่เป็นค่อยๆเกิดเป็นลักษณะเป็นคลื่นที่เห็นได้อย่างชัดเจนแบบนี้นะครับ พอไอ้ตัวนี้ขึ้นไปปุ๊บ ไอ้ตัวนี้ก็ลงมา ไอ้ตัวนี้ก็ค่อยๆลงมา ไอ้ตัวนี้ก็เริ่มจะถูกรบกวน คือมันจะโดนถูกโยนพลังงานต่อหากันเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จนกว่าพลังงานที่ได้รับส่งต่อมาแล้วหมดไปนะครับ อ่ะ ทีนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวอย่างนะครับ สามารถอันนี้เล่นในตัว iPad iPhone ได้ หรือว่าในโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆที่รองรับเทคโนโลยี เอ เอช ที เอ็ม ไอ หรือครูพูดถูกเปล่าไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายแบบแห้งๆแล้วกันคือ ถ้าเรามองตัวนี้นะครับ เรามองเอ่อเชือกตัวนี้เป็นอนุภาคเหมือนที่ครูกล่าวมาเมื่อครู่นี้นะครับ ไอ้ตัวจุดแดงตัวนี้เนี่ยเป็นจุดย่อย ไอ้จุดเขียวเนี่ยเป็นจุดสังเกตนะครับ เธอจะเห็นว่าเวลาเราสะบัดมันขึ้นไปเนี่ย ไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีการส่งต่อพลังงานให้กับตัวที่อยู่ข้างเคียง ตัวที่อยู่ข้างเคียง แล้วการที่มันไม่หลุดออกไปเลยเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีแขนเห็นไหม มันมีแขนที่เชื่อมต่อกันอยู่ตรงนี้นะครับ มันเลยทำให้เกิดการตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ส่งต่อพลังงานขึ้นไปนะครับ มันส่งต่อไป ไอ้ตัวนี้เพิ่งลงมานะ ไอ้ตัวนี้ก็กำลังจะลงมา ไอ้ตัวนี้ก็กำลังจะลงมา ไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมาได้จุดสูงสุด แล้วมันกำลังไปดึงไอ้ตัวด้านขวามือขึ้นมา ไอ้ตัวนี้ก็ไปดึงตัวนี้ขึ้น ตัวนี้ก็ดึงตัวนี้ขึ้น คือมันจะวิ่งกลับไปกลับมา แล้วมันจะวิ่งกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมจนได้นะครับ นี่คือลักษณะของการสั่นภายในอนุภาคที่ทำให้เกิดลักษณะคลื่นขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ย มันมีการเชื่อมโยงกันอย่างที่ครูบอกแล้วว่ามันเหมือนกับ simple harmonic การสั่นแน่นอนนะครับ จุดที่จะเอามาอธิบายและมันมีความคล้ายคลึงกันกับสมการ สาม ตัวก็คือ s เท่ากับ a sin omega t v เท่ากับ omega a cos omega t แล้วก็ a เท่ากับลบ omega กำลังสอง a sin omega t เธอจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติเหมือนกัน ซึ่งเราจะมาอธิบายการเคลื่อนที่ตำแหน่งในแกน y อย่างเดียวแล้ว เพราะว่าคลื่นมันจะมีอยู่ เราจะศึกษาเพียงแค่มิติเดียวนะครับ เพื่อให้มันง่าย ในมิตินี้เราจะศึกษาในมิติเหมือนคลื่นน้ำนะลูก ก็คือเราดูการ เราดูการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ กระชอกของมันเนี่ย มันมีการกระชอกขึ้นกระชอกลงนะครับ เราจะพลอตตำแหน่งของกราฟแต่ละจุด การสั่นของอนุภาคแต่ละจุดขึ้นมา ปรากฏว่ามันก็ได้เป็นฟังก์ชันเดียวกันกับลักษณะของตัวฟังก์ชันที่ใช้อธิบายการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เลยนะครับ ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่ามันต้องใช้ฟังก์ชันตรีโกณมิติเข้ามาอธิบายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันนี้เราครูจะไม่หาที่มาของสมการให้เสียเวลา เพราะว่ามันต้องใช้แคลคูลัสเข้ามาช่วยอีกแล้วครับท่านนะครับ สมการฟังก์ชันคลื่นนะครับ มันจะมีสมการดังนี้ อันนี้ครูอยากให้เธอจำไว้นะ เพราะว่ามันมีการออกข้อสอบสามัญอยู่แล้วมันต้องเอาบางส่วนของตัวนี้ไปใช้งานด้วยนะครับ สมการฟังก์ชันคลื่นเนี่ย เราจะใช้เป็นฟังก์ชันคลื่น y t นะครับ จริงๆมันต้องห้อยด้วย t ด้วยนะ แต่ว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ามันแปรผันตามเวลา เพราะว่าอะไร ดูจากกราฟนะครับ มันเป็นแกน y และคลื่นก็ไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งเฉพาะแกน y อย่างเดียว มันมีการขยับในแนวแกน x ด้วย ถ้าเธอดูในแนวแกน y เนี่ยมันจะแค่ขึ้นกับลง แต่ว่าถ้าเธอมองในแนวแกน x ตัวนี้เนี่ย ลูกคลื่นตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีการวิ่งเปลี่ยนตำแหน่งไปจากตำแหน่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ไปหาตำแหน่ง เอ็กซ์ สอง ก็คือไอ้ตัวลูกคลื่นเนี้ย ถ้าเธอมองแค่สันเดียวเนี่ย ไอ้ตัวลูกคลื่นตัวนี้เนี่ยมันก็จะวิ่งเปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ได้นะครับ แต่ถ้ามองในแนวแกน y มองในแนวสูงต่ำเนี่ย เธอจะมองเห็นว่ามันอยู่กับที่อยู่ เรามองได้สองมิตินะครับ แกน y เราจะมองว่ามันจะกลับมาสู่ตำแหน่งเดิม ก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลง วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้ แต่ถ้าเธอมองในแนวแกน x ก็คือมองตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเนี่ย อีจุดแดงที่ครูมาร์กไว้ตรงนี้เป็นจุด R เป็นจุดกอไก่แล้วกัน ไอ้จุดกอไก่ตัวนี้มันก็จะเคลื่อนที่ขยับไปเรื่อยๆตามเวลา เพราะฉะนั้นสมการฟังก์ชันคลื่นมันเลยจะมีความ advance กว่าตัวของฟังก์ชันการสั่นทั่วไปนะครับ ได้ดังสมการ y เท่ากับ a sin a มาอีกแล้วเนาะ ทุกคนน่าจะจำได้ว่า a คือ amplitude นะครับ a sin จริงๆมันควรเป็นโอเมก้า t ถูกไหม แต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ไม่ได้ขึ้นแค่เวลาอย่างเดียว มัน มันมีการเปลี่ยนตำแหน่งในแนวแกน x ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผลของการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งในแนวแกน x เนี่ยมันก็จะส่งผลถึงเรื่องการเคลื่อนที่ของ คลื่นที่สั่นขึ้นลงแบบนี้ตามเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เอาพลังงานมาสั่นแค่ขึ้นลงอย่างเดียวไง เก็ตป่ะ ก็คือมันต้องมีการเอาพลังงานของตัวมันเองเนี่ยส่งไปให้ตัวข้างๆด้วย ให้ตัวข้างๆสั่น ตัวข้างนี้ก็จะส่งไปด้านนี้ให้สั่น อันนี้ก็จะส่งไปด้านนี้ให้สั่น มันก็เลยทำให้การสั่นของ แนวแกน y เนี่ยมันไม่ได้สั่นแบบเสถียรขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อย แต่มันจะสั่นโดยที่ขึ้นอยู่กับว่าระยะ x ที่มันถูกส่งไปเนี่ย ก็คือมันมีการเคลื่อนที่ในแนวเส้นเชิงราบตัวเนี้ยคลื่นมันไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ อ่ะ เรามานิยามแต่ละตัวกันนิดนึงนะครับ แกน y คือระยะกระจัดในแนวตั้ง ก็คือแนวสูงต่ำของคลื่นนะครับ แกน x ก็คือเป็นตำแหน่งที่คลื่นเคลื่อนที่ไปได้ ก็คือมองสันคลื่น มองลูกคลื่นลูกนึงเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งไป อย่างที่ครูอธิบายไปเบื้องต้นเนาะ แล้วทีนี้ค่า k คืออะไร ค่า k ไม่ใช่ค่าคงที่สปริงแล้วนะ ค่า k จะเป็นค่าที่ใช้บอกว่าเป็นค่าคงที่ เธอสามารถเอาไปแปะกับสมการไหนก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอต้องดูด้วยว่าค่าคงที่ของอะไรนะครับ k คือค่าคงที่ตัวนี้เนี่ยมันคือค่าเลขเชิงมุมนะครับ ค่าเลขคลื่นเชิงมุม มีค่าเป็นสองพายส่วนแลมดา ตัวนี้เป็นตัวแปรใหม่เนาะ อ่านว่าแลมดา แลมดาจะเขียนแบบนี้นะครับ แล้วแต่คนถนัดเนาะ ครูจะถนัดเขียนแบบนี้ ก็คือมันจะเหมือนลอลิงอะมองง่ายๆ แต่ว่าอันนี้คือเขียนครูครูจะเขียนขางาบหน้ามาก่อน แล้วจากนั้นก็จะเขียนเป็นตัวโค้งแบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ถ้าเขียนเร็วๆเนาะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเป็นโอเมก้าตัวเดิมเลย ก็คือเป็นอัตราเร็วเชิงมุมของคลื่นนะครับ t ก็เป็นเวลาเนาะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ออกในข้อสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมาออกอยู่ค่า k เพราะฉะนั้นให้เธอจำฟังก์ชันค่า k ไว้ให้ดีนะครับ แล้วมันสามารถ ถ้าเธอหาค่า k ได้ เธอทราบความยาวคลื่นปุ๊บเนี่ย เธอจะสามารถหาตำแหน่งในแนวแกน y ได้ แล้วเธอสามารถเอาไปหาค่าในตำแหน่งแกน x ได้เลยว่าคลื่นเนี่ย เคลื่อนที่ที่ตำแหน่งเริ่มต้นตรงนี้เนี่ย เวลาผ่านไป t วินาทีเนี่ยมันมาสุดอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนาะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับสำหรับฟังก์ชันคลื่น